พูดพูดเอาเร็ว
สวัสดีค่ะ
ๆลูกหมูมาแล้วค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ one two มองกล้องค่ะ มองกล้อง
Two, three,
good three แล้วอะไรคะ
four,
เก่งมากค่ะเก่งมาก
five, seven, eight, nine, 10.
Good 10 ละ
Hello.
Hello ลูกหมูมาแล้วค่ะ ลูกหมูมาแล้ว เร็วๆ อ่ะมาร้องเพลง ABC กัน Start with
A B C D E F G
Good.
H I J K L M K
Q R S
Q A W Y N Z.
ยังจบหรือยังล่ะคะ จบหรือยังล่ะลูก ฮะ
A B C D E F G H I J K
ยังไม่จบร้องให้จบสิ
A B C E F G S I C E W X Y N Z.
หนูดื้อไหมคะ หนูดื้อไหมคะ
ดื้อ
มากไหมคะ
มาก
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 เออแล้วโดนแม่ตีบ่อยไหมคะ โดนแม่ตีบ่อยไหมคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเฉยๆไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ